สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เคแห่งเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ unboxing เปิดกล่องสินค้าจากเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปนะครับและในวันนี้เรามีสินค้าใหม่ล่าสุดมาแนะนำให้ทุกท่านรับทราบกันนะครับเป็นแท่นตัดกระเบื้อง MARATHON รุ่น B-02-800P นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ามันจะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ทุกท่านทราบหรือไม่ว่าในการตัดแผ่นกระเบื้องเนี่ยนอกเหนือจากการใช้เครื่องเจียลูกหมูในการตัดแล้ว อุปกรณ์หนึ่งที่สามารถช่วยทุ่นแรงและประหยัดเวลาของท่านได้ก็คือแท่นตัดกระเบื้องตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมาดูส่วนประกอบตัวแรกกันจะเป็นฐานรองผลิตจากอลูมิเนียมนะครับซึ่งมีน้ำหนักเบา และทนต่อการกดทับได้อย่างสูง ครับต่อมาดูที่ขาตั้งสองข้าง อันนี้ไว้ใช้สำหรับการรองรับกระเบื้องที่มีขนาดใหญ่ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นไม้บรรทัดซึ่งมีความยาวถึง52เซนติเมตรตัวนี้ไว้ใช้วัดขนาดของกระเบื้องที่เราต้องการตัดได้นะครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นจุดเด่นของเจ้าเครื่องตัวนี้ ก็คือ เลเซอร์ที่ช่วยในการ mark จุดในการตัดของแผ่นกระเบื้องให้แม่นยำยิ่งขึ้นครับ ครับส่วนประกอบชิ้นต่อไปก็คือแกนเหล็กบาร์คู่นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นกระบอกลูกปืน Linear Ball Bearing Slide ซึ่งสามารถจะช่วยให้ในการเลื่อนตัดเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่น ตัวต่อไปก็คือคันโยก และก็แท่นกดกระเบื้องนะครับ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ ลูกตัดนะครับซึ่งทำจากทังสเตนคาร์ไบด์ตัวนี้เนี่ย นอกจากจะให้การตัดที่แม่นยำและเฉียบคมแล้ว ตัวทังสเตนคาร์ไบด์เนี่ยยังเป็นวัสดุที่ทนต่อการสึกหรอได้อย่างสูงด้วยนะครับ ต่อไปมิสเตอร์เคจะมาสาธิตการใช้แท่นตัดกระเบื้อง MARATHON กันนะครับ โดยที่เรา นำมาสาธิตเนี่ยก็คือแผ่นกระเบื้องแกรนิโตซึ่งมีความแข็งและหนา นะครับโดยการวางแผ่นกระเบื้องลงไปในแท่นตัดกระเบื้องดังนี้นะครับ ซึ่งเราอาจจะใช้ตัวเลเซอร์เนี่ยไว้สำหรับ mark จุดที่ต้องการตัดนะครับ โดยที่ผมกดปุ่มเลเซอร์ตรงนี้นะครับผม วิธีการตัดกระเบื้องก็คือนำลูกตัดกระเบื้องเนี่ยกรีดลงบนแผ่นกระเบื้องแกรนิโตของเรานะครับโดยที่เรากรีดจากล่างขึ้นด้านบนดังนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาแท่นกดกระเบื้องเนี่ย กดไปที่แผ่นกระเบื้องโดยใช้คันโยกโยกลงนะครับ ดังนี้ครับ กระเบื้องก็จะแยกออกจากกัน ที่ท่านรับชมไปก็คือความสามารถของแท่นตัดกระเบื้อง MARATHON รุ่น B-02-800P และอย่าลืมพบกับ Mr. K กับการ Unboxing ได้ใหม่ที่ทาง YouTube Channel เกรียงไทยวัฒนากรุ๊ป และอีกหนึ่งช่องทางนะครับกับการพบกับ Mr. K ก็คือเข้าไปกดไลค์กันที่แฟนเพจเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปสำหรับวันนี้ Mr. K ขอลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Watch you take a fall, laughing all the way to the hospital.